มาถึงแล้ว ถึงหม่องท่องเที่ยวสปีดเมืองพลแล้ว โอ้นครับเห็นว่าเจดีย์เพิ่น พระนครศรีอยุธยา คนหลายหลายพี่น้อง รถจนบ่มีหม่องจอด โอ้น้ำเป็นตะขายดี มาหอดแล้วแดดแจ่มแจ่มพี่น้อง ยางลบแดดไปเรื่อย อันนี้เป็นคลองนะครับเนี่ยคลอง ตัดออกจากแม่น้ำเจ้าพระยา ครับผมมาเบิ่งอันนี้ โอ้ปลาฝาบ่นี่ ตะภาพน้ำ พี่น้องเห็นมั้ย มีแต่แนวเดียวด้วยครับ
เต่าเต่า
เต่าแล้วครับ อ๋อผมนึกว่าตะภาพ
ไม่ใช่สภาพ
แมนเบิดได้พี่น้องเต่าเด่น คลิปแรกของสปีดเมืองพลอยู่นี่กะสิให้เบิ่งเต่าก่อน ป้าดหลายครับครับ เต่ามา แบบธรรมชาติเลยแต่ว่ากับมาอยู่วัดเนาะครับเนาะ คุณพี่น้องคุณ หมองพักหมองเศร้าเพิ่น อยู่ข้างในเพิ่น เห็นมั้พี่น้อง คุณมีแต่ตัวใหญ่ๆ ป้าจูเด้อ มื้อนี้มาเที่ยว มาไหว้พระมาขอบุญขอนี่น้ำเด้อ เฮงๆปังๆเด้อคุณเต่าเลย เต่าลอยปีหมื่นปี วันแม่ก็มาเที่ยว เมืองพี่น้องแม่นเบิดได้ครับคุณ ขอกเต้าขอกหยังเบิดได้น่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งหมองไกลๆนะ คุณพี่น้องเห็นปะ อ่าเต่าเอ้ยเต่าพญาเต่า ลำรวยเด้อ มาเห็นยังสีแล้ว ยกข้อพอวออยู่ ถ้าสิว่าพอวอก็ตัวใหญ่คัก โลด
ตัวใหญ่
แม่นเบิดได้พี่น้อง ครับผมคลิปนี้ก็ขอจบคลิป กับพญาเต่าเดี๋ยวเนาะครับเนาะครับผม ก็แห้งๆปังๆกันสุดท่านครับผมได้เห็นคลิปของสปีดเมืองพลแล้ว ครับผม คลิปต่อไป สปีดเมืองพลจะเข้าไปข้างในแล้วครับผมเพราะว่านางเจ้าโฮมแล้วได้น้อยหนึ่ง <laughs> ยางมากกับมีหมองเบิงเลยครับผมบ่ขาดทุนเลยละมื้อนี้ บ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับขอบคุณที่รับชมครับ